สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำไก่ย่างระยองกันครับ เครื่องปรุงมี ง่ายๆเลยนะครับ มีน้ำตาลปี๊บ มี น้ำผึ้ง ผงปรุงรสนะครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาว แล้วก็เกลือนะครับ สูตรนี้ผมได้มาจากร้านข้างทางเป็นร้านรถเข็นนะครับ พอดีไปทำงานที่นั่น แล้วก็ ไปลองทานดูรสชาติอร่อยมากครับ กลมกล่อมมากเลย ผมก็เลย ไปถามสูตรเขา เขาก็ไม่ได้ปิดบังอะไรนะครับ ก็เลย เอาสูตรมาลองทำดูนะครับ ขั้นตอนก็คือเราต้องแช่ไก่ นะครับกับน้ำเกลือก่อน เกลือที่ใช้ผมใช้เกลือทะเลนะครับ เพื่อให้รสชาติเค็มอมหวานกลมกล่อมนะครับ ละลายเกลือกับน้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะแช่ไก่ลงไป อันนี้ผมลองย่างน่องหนึ่งนะครับ น่องนะครับน่องหนึ่ง นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ไก่ลงไป แช่ลงไป แช่ไก่ประมาณ2ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราจะเอา ไม้แหลมๆเนี่ย จิ้มมันด้วยฮะหรือส้อมครับส้อมมาได้ครับ ไม้แหลมหรือส้อมนะครับ จิ้มเข้าไปอย่างนี้นะครับ ใช้ส้อมจิ้มลงไปนะครับที่ไก่ นี่ครับจิ้มให้ทั่วๆกันนะครับ แล้วก็ ทิ้งไว้2ชั่วโมงนะครับ เพื่อให้ ความเค็มเข้าไปในเนื้อไก่นะครับ เดี๋ยวนี้เราทำ น้ำหมักไก่ครับ ที่เราจะหมักไก่ ใช้น้ำตาลปี๊บ2ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ใช้น้ำผึ้งครับราดทั่วๆฮะเอากลิ่นอย่างเดียว แล้วก็ใส่เกลือป่นเล็กน้อยนะครับ เพื่อตัดรสมัน ผงปรุงรสครับ ผงปรุงรสใช้รสไก่นะครับ ผงปรุงรสไก่ แล้วก็มีซีอิ๊วขาวครับสูตรหนึ่ง แบบนี้นะครับ ครับใส่เข้าไปครับ พอท่วมๆครับ พอให้มันทั่วๆน้ำตาล สูตรนี้จะไม่มีการใส่กระเทียมพริกไทยรากผักชีอะไรนะครับ ผมว่าแบบนี้ดีนะครับเพราะว่า พอใส่พวกเครื่องปรุงที่เป็นของสดที่เราตำไปเนี่ย พอเอาไปย่างแล้วมันก็ไหม้ครับ นี่นะครับ น้ำหมักไก่ที่จะย่างนะครับ ก็จะเป็นข้นๆอย่างนี้นะครับ ใส่พริกไทยลงไปนิดหน่อยครับ ให้กลิ่นหอม นะครับคลุกเคล้าอย่างนี้นะครับ ไก่ที่เราเตรียมไว้นะครับ2 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอา ส่วนผสมเครื่องปรุงที่เราจะหมัก เทลงไปครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ คลุกเคล้า ให้เข้ากับเนื้อไก่แล้วก็จะทิ้งไว้อีก1 ชั่วโมงครับ เพื่อส่วนผสมเข้าไปในเนื้อ ขั้นตอนง่ายๆมากครับเครื่องปรุงก็ง่ายมากเลยแต่รสชาติออกมาดีครับ ผมว่ามันไม่เหม็นกระเทียมเหม็นพริกไทยด้วยนะครับเวลาย่างแล้วก็ไม่เหม็นเวลากินแล้วไม่เหม็นติดเสื้อครับไม่เหม็นติดตัวเราด้วยเวลากิน อร่อยครับแล้วก็ รสชาติดี จะหมักทิ้งไว้อย่างนี้1 ชั่วโมงครับ1 ชั่วโมงแล้วก็เดี๋ยวเอาไปย่างครับ นี่นะครับอันนี้ก็ประมาณ1 ชั่วโมงนะครับ นี่ครับผมเอาใส่ไม้แล้วก็ใช้ ใบตองนะครับเอามาทำเป็น คล้ายๆพู่กันนะครับจะได้เอาน้ำของมันเนี่ย น้ำหมักเนี่ยทาด้วยเวลาย่างนะครับ นี่นะครับใช้ใบตองทำนะครับแล้วก็หนังสติ๊กแล้วก็ไม้ไผ่นะครับง่ายๆครับ อันนี้ทำตามสูตรที่เขาบอกเลยครับ อันนี้ครับเริ่มย่างนะครับใช้ไฟอ่อนๆนะครับ พอดีผมมีไส้กรอกด้วยก็เลยเอามาย่างด้วยแต่ไม่ใช่สิ่งที่ดีเลยนะครับอย่าไปย่างแบบนี้เพราะว่า เดี๋ยวพอไส้กรอกมันร้อนเนี่ยแล้วมันน้ำมันมาลงไปแล้วมันทำให้ไก่ผมไหม้หมดเลยฮะ นี่นะครับไม่ควรจะเอาไส้กรอกไปย่างกับไก่ครับเนี่ยครับ ควันมันขโมงโฉงเฉงมากเลย เพราะน้ำมันจากไส้กรอกเนี่ยมันลงไป นี่ผมเอาออกไปแล้วมันสดมันเสร็จเร็วครับไส้กรอกมันสุกไปแล้ว ก็เลยทำให้ไก่ผมไหม้นิดหน่อยครับ ย่างไปเรื่อยๆใจเย็นๆนะครับไก่นี่ต้องใจเย็นเพราะว่าถ้า ไฟแรงก็จะไหม้ไปเลย นะครับ แล้วก็หมั่นพลิกไปพลิกมาอันนี้ไส้กรอกที่ผมย่างเสร็จแล้วครับน่ากินไหมครับ อันนี้ซื้อมานะครับซื้อมาแล้วก็มาย่างซื้อที่เขายังไม่ย่าง นี่นะครับ ต้องใจเย็นครับเดี๋ยวก็จะสุกแล้วต้องคอยดูให้มัน แห้งพอสมควรนะครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับ รสชาติกลมกล่อมมากครับแต่เสียดายที่มันไหม้ไปหน่อยฮะเพราะไป ย่างรวมกับไส้กรอกซะ นี่นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรายการด้วยนะครับชมคลิปอื่นๆก็กดที่ภาพด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ